สวัสดีครับ วันนี้นะครับกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ Kruboycoding วันนี้จะมา นำเสนอกับการเขียนโปรแกรมภาษา Python นะครับ เพื่อในการสอบถามผลการเรียนนะครับของนักเรียน นะครับด้วย ChatGPT นะครับ เราจะใช้ ChatGPT ในการเขียนโค้ดให้ด้วยภาษา Python ดูซิว่าจะเขียนโค้ดได้หรือไม่นะครับอ่าก็คือนะครับเราจะมีการรับคะแนนนะครับ รับค่าของคะแนน นะครับ แล้วก็มาเปรียบเทียบด้วยเกรดแค่นั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย นะครับ ให้ทุกท่านนะครับ เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาเลยครับ นะครับ ผมขอเริ่มจาก Google นะครับ อ่าแล้วก็เข้าที่ Google ได้เลย แล้วก็นะครับ พิมพ์คำว่า ChatGPT ครับ อ่า เสร็จแล้วเลือกอันแรกครับ จากนั้นเลือกที่ Try ChatGPT ครับ เรารอสักครู่ครับมาถ้าใครครั้งแรกนะครับ มันก็จะขึ้นให้นะครับ เข้าถึงอีเมล นะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวจากนั้นนะครับ พอเราล็อกอินอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเข้าสู่หน้าจอแบบนี้นะครับ นะครับ จากนั้นนะครับเราก็พิมพ์ตรงนี้เลย เราจะสอบถามอะไรได้ทุกเรื่องเลยนะครับเนาะ นะสามารถสอบถามได้แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะขึ้นให้ว่ามันจะบอกว่าวิธีการสร้างทำอะไรนะครับมันก็จะให้โค้ดด้วยบางอย่างนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านนะครับ พิมพ์ตรงนี้เลยนะครับ นะครับ พิมพ์คำว่าเขียนโปรแกรม Python ให้เป็น ตัดเกรดนะครับ ตรงนี้เลย นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ keyword เขียนโปรแกรม Python ให้เป็นตัดเกรด แล้วก็กดส่งได้เลยครับตรงนี้ถามเลยครับ ทาง ChatGPT ก็ นะครับ มันก็กำลัง gen โค้ดให้ปึ๊บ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 เห็นไหมครับ โอ้ เห็นไหมครับ โอ้โห เยี่ยมเลย นี่ก็คือโปรแกรมตัดเกรดนะครับ มีการรับค่าด้วยนะครับ นี่ครับสกอร์เก็บค่าคะแนนนะครับ รับค่าคะแนนเข้ามาแล้วเพื่อมาประมวลผลนะครับ เดี๋ยวเราดู นะครับอ่ะ อ่ะนะครับ ก็ได้แบบนี้แล้วนะครับ ถ้าวิธีการเอาไปใช้เราจะไปใช้อย่างไร เนาะ นะครับ อ่ะ เราก็ทำการนี้ครับ copy code ครับตรงนี้เลยหรือทำการคลุมดำแบบนี้ก็ได้ นะครับ ถ้าเราไม่อยากคลุมดำกลัวนะครับ มันไม่ติดนะครับ มันคลุมดำไม่หมดนะครับ เราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลย กดตรงนี้หนึ่งครั้งครับ เสร็จแล้วนะครับ วิธีการไปใช้งานเราจะไปใช้งาน อีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ที่ใช้สำหรับการเขียน coding นะครับ บนแพลตฟอร์มเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาเลยครับ จากนั้นเข้าที่ Google ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าอ่า Reply Python ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกอันแรกครับ กดตรงนี้หนึ่งครั้งครับ แพลตฟอร์มแล้วก็ทำการล็อกอินอีเมลให้เรียบร้อยนะครับ พอเราล็อกอินได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะผมได้ทำการล็อกอินเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับ มันจะขึ้นตรงนี้ create reply ใหม่นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ก็ตั้งชื่อให้หน่อยนะครับ title ก็เป็นชื่อ อาจจะเป็นปัดกีบก็ได้นะหรืออาเป็นชื่องานนะครับ ชื่อโปรเจกต์อาจจะเป็น test หนึ่งก็ได้ครับแล้วก็กด create ตรงนี้รอสักครู่นะครับ จากนั้นเรารอรอโหลดแป๊บนึงอ่ามันจะขึ้นแบบนี้แสดงว่าเริ่มการเขียนโปรแกรมได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาทดสอบก่อนนะครับ โดยใช้คำสั่ง print นะครับผมก็จะลอง print ก็คือการแสดงผลนะครับ ทดสอบว่าโปรแกรมใช้งานได้ไหมแล้วก็เป็น hello นะครับผมก็จะสั่งให้โปรแกรมมารันกับคำว่า hello Kruboycoding ลองดูนะครับโปรแกรมแรกอ่าเห็นไหมครับ ถ้าแบบนี้แสดงว่าใช้งานได้ จากนั้นนะครับเราก็พอถ้าเป็นอย่างนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราไปที่ ChatGPT ที่เราถามเมื่อกี้นะครับ โปรแกรมตะกี้ให้เราทำการ copy code นี้เลยครับ แล้วเสร็จแล้วก็ลบอันเก่าทิ้งนะครับ มาที่โปรแกรม แล้วก็วางได้เลยครับอ่าโอเค และลองดูซิว่ามันสามารถถามเกรดได้ไหมกดรันครับ อ่านะครับ enter score หมายความว่าคุณต้องใส่คะแนนเข้าไปนะอ่าไอตัวสกอร์นี้เป็นตัวแปรเพื่อเก็บค่าแล้วมาประมวลผลว่าเป็นเกรดอะไร ในที่นี้จะเป็นสี่เกรดนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองใส่เป็นเดี๋ยวรันเลยอ่าสมมติว่าเป็น สี่สิบห้า สี่สิบห้า ต้องได้เกรด F นะครับ Enter ครับอ่าเห็นไหมครับเกรด F แสดงว่าน้อยกว่า ห้าสิบอ่าถ้าเกิดเป็น ห้าสิบล่ะอ่าเกรด B อ่าห้าสิบเกรด B สี่สิบเก้าล่ะ จะเข้าเงื่อนไขนี้นะครับ สี่สิบเก้า ต้องได้ F นะครับอ่าเห็นไหมครับ ประมาณนี้อ่ะต่อเป็น แปดสิบสอง สี่เห็นไหมครับอ่าเป็น เจ็ดสิบห้าสิครับ B อ่า ถ้าสมมุติว่าท่านใดเป็น อยากจะเป็นแปดเกรดเราก็ต้องไปเพิ่มในคำสั่ง else if เพิ่มนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองดู ก็สามารถที่จะใส่ค่าไปได้เลย อันนี้ก็ต้องเป็นเจ็ดสิบห้า ใช่ไหมครับ นี่ก็ต้องเป็นเกรดสี่ เจ็ดสิบห้าก็เป็นเกรดสามจุดสามจุดห้านะครับ เรื่องภาษา Python นะครับมันก็จะเป็นเรื่องของเว้นวรรคนะครับอันนี้ก็จะเป็น เจ็ดสิบก็ได้เกรดสาม แล้วก็ อันนี้ก็ต้องเป็นสอง สองจุดห้า ก็ต้องปรับเป็นหกสิบห้า ครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น ก็ต้องเป็นหกสิบ สอง เกรดสองครับ นะครับ อ่า ห้าสิบห้า หนึ่งจุดห้า อันนี้ก็จะเป็นห้าสิบ ก็เป็นเกรดหนึ่ง ที่เหลือนอกเหนือจากเงื่อนไขก็จะเป็นศูนย์ครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าใช้ได้ไหมเดี๋ยวผมจะลองใส่คะแนนเป็น เอาเป็นเจ็ดสิบห้าแล้วกัน จะได้เกรดสามจุดห้าถูกต้องนะครับ ต่อไปครับ เอาห้าสิบหก จะต้องได้เกรด หนึ่งจุดห้าครับถูกต้องไหมครับ หกสิบสี่ครับ จะลอง สองครับ หกสิบเจ็ดครับ สองจุดห้าครับ หกสิบเก้าครับ สองจุดห้าครับเจ็ดสิบครับ อ่าประมาณนี้อ่าถ้าเกิดสมมุติว่ายี่สิบสองครับ ศูนย์อ่าโอเคประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับนะครับมีการรับค่าแต่ถ้าตรงนี้ไม่อยากเป็นภาษาไทยอยากจะเป็นภาษาไอ้ไม่อยากเป็นภาษาอังกฤษนะครับตรงนี้ก็เป็นภาษาไทยได้นะครับ อ่ากรุณากรอก นะครับดัดแปลงได้นะครับตรงนี้ มาใส่ตรงสกอร์นะครับ in รับค่าเป็นตัวเลขนะครับ จำนวนเต็มนะครับรับค่า input นะครับฟังก์ชัน input ก็กรุณา กรอกตัวเลข กรอกคะแนนก็ได้ครับ ประมาณนี้ แต่นี้ก็จะเป็นเกรดก็ได้นะครับ อ๋อมันเลยโอเค น่าจะไม่รองรับนะครับอ่ะ อ่าลองดูนะครับ สิบศูนย์นะครับจบ นะครับอ่ะโอเคนะครับ วันนี้นะครับก็ การเขียน โปรแกรมนะครับ Python นะครับ เพื่อสอบถามผลการเรียนด้วย ChatGPT เนาะก็ เสร็จเป็นเพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากกด ติดตามนะครับ ช่อง Kruboycoding นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการอัดคลิปวิดีโอ แล้วก็มีการจัดอบรมนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่อไปนะครับ วันนี้นะครับ สวัสดีครับ